สวัสดีค่ะแต่หลายคนคิดว่าเอแคลร์เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้ไวมากๆ อายุเพียงแค่ 25 แต่จะพูดแต่มีบ้านแต่มีรถ
พูดไปเลยมีบ้านมีรถมีมง
ไม่คือหลายๆคนเขาสงสัยว่าถ้าแบบหนูเป็นคนที่เด็กอายุน้อยมากๆ แต่ว่า
เอาอะไรยังไม่เข้าเลยเอาใหม่เข้าใหม่เลยเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เขาเข้าแล้ว เขาเข้าแล้ว เอางี้นะนำตัวก่อนเลยละกัน
ค่ะ
วันนี้นะคะเทปนี้เราอยู่กับแม่ฟิล์มทิฟฟานี่ค่ะ
สวัสดีค่ะตำนานสวย50ดวง50ดังนั้นจะมาเป็นกระเทยเหมือนกันไม่ได
ไม่ได้้
ค่ะ เห็นไหมล่ะ
หลายๆคนนะสงสัยมากๆแบบว่าทำไมหนูประสบความสำเร็จขนาดนี้
ค่ะ ใช
เป็นเพ่ราะความเก่งหรือว่าอะไรหรือเปล่า
มีตัวช่วยมีมูเตลูไหมมีอะไรเงี้ยเพราะว่าเอแคร์เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยว่าตัวเองไปทำอะไรมาบ้างเพราะว่ากลัวว่าคนอื่นจะประสบความสำเร็จตาม
ค่ะ อันนี้จริง ไ <laughs> ไม่ได้กลัวว่าใครจะประสบความสำเร็จตามแต่แค่รู้สึกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอ่ะบางทีหนูไม่กล้าเล่ามากก็หนูเล่าไปหนูกลัวจะคนหาว่าเพ้อเจ้อ
ใช่ เพราะว่ามันเป็นความเชื่อเนาะ
จริงๆหนูก็มีอยู่บ้าง แม่สังเกตอะไรไหมเสื้อผ้าหน้าผมของหนูวันนี้
ต้องบอกว่าชุดนะคะเป็นสีมงคลของเอแคร์แน่นอนทั้งการแต่งหน้า
ค่ะ อืม
ริมฝีปากแล้วก็ชุดต่างๆเนี่ยเป็นสีแดงซึ่งเป็นสีมงคลของเอแคร์และที่สำคัญคือนิดนึงให้ดูต่างหูต่างหูนี่มีความหมายนะคะ
อืม ค่ะ
ปากกับแอปเปิลแปลว่ามีกินมีใช้ตลอดชีวิต
โอ้โห
เพราะมีปากเอาไว้กินแอปเปิลดังนั้นคุณจะมีกินมีใช้ตลอดชีวิต อ้าวจริงไหม
จริง
ไม่อดตายอะไรอย่างนี้
แม่ดูแม่สามารถวิเคราะห์ได้เลยถูกไหม
ใช่อ่ะเอแคร์มาวิเคราะห์แม่บ้าง
วันนี้ใส่เสื้อสีเหลืองเป็นสีค่อนข้างจะมงคลถ้าตรงกับวันนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันพุธต้องใส่กับสีเหลือง
ใช่
ต่างหูจะสังเกตว่าจะมีความระยิบระยับอันนี้ต้องการเรื่องของเสน่ห์ความเปล่งประกาย
คือใครเห็นแล้วต้องตา
เออ
ต้องใจใส่เพชรจำนวน108เม็ดด้วยนะ
เอาหรอนับจำนวนมาเลย
108 เม็ดเป็นเลขมงคลทำให้เราเนี่ยเปล่งปลั่งเวลาเดินไปไหนมันต้องวูบวาบ
ค่ะ โอ้
เข้าใจป่ะ
วันนี้คือพี่ฟิล์มแบบมูมาเต็ม
เราจะต้องสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าเวลาเราออกจากบ้าน
การทำผมแสกกลางก็มีความหมายเช่นกัน
ใช่เป็นการแบกให้รวย50สวย50คนละครึ่งนี่เห็นไหมล่ะไอ้แค่ถือไหมเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขเรื่องเกี่ยวกับ
จะบอกว่า
สีอะไร
จะพูดว่าไม่ถือก็ไม่ได้เพราะว่าหนูเป็นคนที่เวลาทุกครั้งที่หนูจ้องสีแดงหนูจะรู้สึกว่าหนูมีพลัง
พลังงาน
เช่นโทรศัพท์ก็ซื้อสีแดงเรื่องของตัวเลขตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ยหนูไม่รู้ว่าทำไมหนูชอบเลข15มากๆบ้านที่หนูได้ปัจจุบันน่ะก็มีเลข5กับเลข1เป็นองค์ประกอบกระทั่งเรื่องของเบอร์โทรศัพท์มือถือแต่ก่อนเนี่ยไม่เคยเชื่อเลยหนูมีความรู้สึกว่าหนูประสบความสำเร็จมามากแล้วแต่สิ่งที่หนูยังไม่มีคือเรื่องของความรักลองเปลี่ยนเบอร์สิเขาบอกว่าเปลี่ยนเบอร์จะได้ความรักเปลี่ยนปุ๊บพี่ฟิล์มไม่ถึง7วันได้แฟนเลย
15 โอ้โห
แม่ล่ะมีความเชื่อแบบไหนบ้างได้ข่าวว่าโอ้โหพี่ฟิล์มเนี่ยคือตัวสร้างตำนานของประเทศไทยคนหนึ่งเลยก็ประกวดเรื่องของหมายลงหมายเลขก็มีเหมือนกัน
คือต้องบอกว่าเป็นคนเชื่อเรื่องตัวเลขมากสมัยก่อนชอบเลข7
อ๋อ อ๋อทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมันเหมือนเราแต่คราวนี้เขาบอกว่าเลข7มันไม่ดีก็เลยมาเจอเลข8คราวนี้ชอบเพราะว่าเลข8เนี่ยตั้งเป็นแนวตั้งเนี่ยมันเป็นตุ๊กตาล้มลุก
อ่ะเหมือนหนู เออ อ๋อ อ๋ออ๋อ เหมือนสัตว์ญี่ปุ่น
ใช่ถ้าล้มยังไงเนี่ยเราก็จะลุกขึ้นมาได้
ก็ลุกขึ้นมา คนลุกเลย
แต่ถ้ากลับมันนอนมันจะเป็นเครื่องหมาย infinity
<laughs> อืม
ซึ่งแปลว่ารวยล้นฟ้ารวยไม่จำกัดและเวลาประกวดนางงามถ้าจับได้หมายเลข8มงทุกเวตลอดชีวิตเนี่ยเราไปถือมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าประกวดเงี้ยเราจะไม่กินเลยไก่
อืม ทำไมอะคะ
เพราะไก่มันมีปีก
บินเหรอ
มันบิน
กลัวบิน
กลัวบินกลัว เรื่องตัวเลขนี่สำคัญเลยเวลาขึ้นทางด่วน
โอ้ ได้ข่าวว่าพี่ฟิล์มต้องเข้าช่องที่พี่ฟิล์มหมายใจไว้เลย
ถ้าเป็นวันธรรมดาเป็น good day อยู่แล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เข้าได้หมดเลยแต่ถ้าวันไหนที่รู้สึกว่าอุ้ยวันนี้อึนเริ่มแบบพลังงานไม่ไหวไม่มีแรงเข้าเลยค่ะช่อง 1เคยมีครั้งหนึ่งแฟนขับรถแล้วไปเข้าช่อง4กำลังจะเข้าแล้วฉันกรี๊ดอ้ายอย่างนี้เลยแล้วให้เลี้ยว
ฮะ
มา5ก็ปิด6ก็ปิด 7ก็ปิดไป8อ่ะจาก4ไป
อืม ไม่แปดแล้วแบบยังไงอะ
8อย่างนี้เลยค่ะรถเกือบชนตาย
เกินไป <laughs> แล้วอย่างนี้เนี่ยนอกจากเรื่องตัวเลขเรื่องของสีเนี่ยพี่ฟิล์มขาพี่ฟิล์มมีวัตถุมงคลไหมที่พกติดตัว
เป็นคนที่เครื่องราง 76 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยเนี่ยคือมีเกือบหมดเลยวันนี้ก็จะพกมาข้างในเนี่ยข้างในนี้แหละ
ฮะทั้งหมดนี้เลยเหรอ เกิน
ให้ดูแค่นี้ว่า
อันนี้หนูแค่แง้มได้ไหมแง้มไม่ให้กล้องเห็น
มันเป็นเครื่องรางที่เราบอกความรวยต่อไม่ได้อะไรอย่างนี้นี่อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้
น้ำตาหนูจะไหลเลย
อยากจะบอกว่าที่เราพกไว้เนี่ยเพราะว่าเวลาเราไปไหนมาไหนเหมือนมีเพื่อนอยู่ด้วย
แม่เล่นแรงมาก
เราจะมีเพื่อนอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
โอ้ โปรดใช้จักรยานในการรับชม
มีความเชื่อว่าคนที่เลี้ยงลูกกอกแมวอย่างถ้ามีรกติดมาด้วยเนี่ยก็จะมีกินมีใช้เพราะว่าดูดรกไงก็จะมีกินมีใช้ตลอดชีวิตอะไรแบบนี้ก็เลยเก็บน้องเขามาไว้แต่ไม่มีชื่อนะแต่จะตั้งชื่อวันนี้แล้วแหละว่าเอแคร์
ค่ะ ฟังมาทั้งหมดเนี่ยหนูเชื่อว่าแม่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เหมือนหนูคือเชื่อเรื่องของสีเบอร์มงคลหรือว่าวัตถุมงคลต่างๆแต่ว่าถ้าจะให้หนูเนี่ยปรึกษาแม่ว่าหนูควรจะพกวัตถุมงคลอะไรดีเนี่ยหนูกลัวแม่ให้หนูพกลูกกอกอีกหนูไม่ไหวหนูกล้วยไม่ไหววันนี้นะคะแม่ค่ะหนูจะมีสองท่านที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราอันนี้แหละคือตัวจริงเลยเขาจะมาบอกเราว่าควรพกอะไรยังไงนั่นคือพี่แมนการินและก็หมอวังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเรียนเชิญได้เลย
พี่วังนั่งเลยครับนั่ง
โอเคได้
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่เล่นกับเขา
วันนี้นะคะเราสองคนก็ดีใจที่ได้เจอทั้งสองท่าน
ครับ
ค่ะดีใจมากดีใจมากค่ะ
เลยพี่แม่น้อง ค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ
สวัสดีคร
สวัสดี
ั
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
บสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ หมอวังค่ะ หมอดูอินดี้กับไพ่ออราเคิลเนี่ย
ครับผมนะครับแมนการินครับผม
ค่ะอ่ะงั้นเรามาเริ่มก่อนกับพี่แมนก่อนเลยเมื่อกี้เนี่ยพี่ฟิล์มเขาบอกว่าเขามีเรื่องตัวเลขที่เขาชอบมากอยากรู้
ครับผม อืม อ่า
ชอบเลข 8ชอบเลข8
ว่า
ก็ดีนะครับเลข 8ก็ถือว่าเป็นตัวเลขเงินก้อนที่ใหญ่ที่สุดครับเน้น
เลขจะดีไหมคะ
go inter เน้นแบบเงินแบบมหาศาลปีละเป็นล้านๆดีมากครับเลขนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรื่องทางด่วนที่เขาเล่ามาครับพี่แมนเกี่ยวไหมคะการเข้าช่องในหมายเลขที่เขาเป็นเลขมงคล
พี่เป็น
ครับผม
คุณหมอเป็น
จริงเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไงสมมติวันไหนเนี่ยถ้าพี่จะไปทำงานที่แบบว่าเป็นงานใหญ่ๆคืองานกับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
อืม
อืม
พี่จะเข้าช่อง9เท่านั้นผ่านเลนที่9เท่านั้นต่อให้คิวยาวไอ้ Easy Pass มาเสียกูรอแต่ถ้าวันไหนที่ไปปุ๊บแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องเงินพี่จะเข้าช่องเลข8
โอ้อย่างนี้เลย
ไม่เข้าเด็ดขาดคือช่องเลข 3 คือถ้าผ่านช่องทางด่วนแล้วเป็นเลข3อะไอ้วันนั้นที่เราจะไปทำมันไม่มั่นคงฮะมัน
มันเหมือนเส้นทาง ค่ะ
เหรอ
เหมือนกับคนสามขาในความรู้สึกพี่คือคิดเอาเองนะอาจจะมโนก็ได้แต่เป็นความเชื่อ
อืม
อืม
ส่วนบุคคล
เลือกตัวเลขเองเนี่ยในการที่จะเข้าตามช่องนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เวลาผมไปเที่ยวเนี่ยเลือกตัวเลขผมก็จะเลือกเลขด้วยอัดน้องคนนี้เบอร์ตองน้องคนนี้อะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ฮะคนละเบอร์
อะไร
เหนื่อย
คุณครับหมายถึงเบอร์ห้องพักหรือเปล่า
อ๋อใช่ใช่เบอร์ห้องพักในเรื่องของชั้นอะไรอย่างนี้
ค่ะตัวเลขสำคัญกับชีวิตคนเรามากไหม
ก็สำคัญครับถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้นะครับคุยกับ
อ๋อ
เอแคล ว่าค่าตัว เอแคล นะครับ500,000 บาทพี่ลืมศูนย์ไปตัวหนึ่งสำคัญไหมครับ
สำคัญค่ะพี่แม่ ปากท้องลูกน้อง
มันอยู่ที่ว่าเลขอยู่ที่ไหนมันมีความสำคัญทุกที่แหละนะครับจริง
ค่ะ แล้วพี่แมนไปค้นพบความสัมพันธ์ระหว่างตัวเลขกับดวงของคนได้ยังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรื่องตัวเลขมาตั้งแต่แบบเด็กๆเลยนะครับสมัยเด็กๆเนี่ยช่วยคุณแม่นับแต้มเล่น
อ๋อค่ะ
ครับ
ไพ่กบ
ครับ
อ๋อ
<laughs> แก้ให้กูด้วย
ไม่ฮะผมไม่แก้ครับคุณแฉคุณตัวเองคุณยุ่งเลย
ไม่คือตัวผมเนี่ยผมชอบวิชาคณิตศาสตร์มากๆและก็มีโอกาสนะครับไปสอบชิงทุนในหลวงได้ที่มหาวิทยาลัยมหิดลตอนนั้นเนี่ย
ชอบเลข
อืม
พอเข้าไปปีหนึ่งปุ๊บเนี่ยด้วยความที่เรียนหลากหลายจนปี2เขาให้เลือกเฉพาะทางก็เลยเลือกเอกคณิตศาสตร์สถิติแล้วก็เลยเริ่ม
ค่ะ อืมอืม
โอ้
เก็บข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขมาโดยตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ตั้งแต่วันนั้นเลย
ดวงผูกกับตัวเลขมาตั้งแต่เด็กเลย
ตัวเลขแต่ก็ไม่ได้มีความเชื่อว่าเรื่องของตัวเลขมีความสัมพันธ์กับดวงเพราะว่าเราอะอยู่บนพื้นฐานของความเป็น
อ๋อ
stat คือการเก็บข้อมูลล้วนๆอย่างเช่นรถที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยรถทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นรถคนที่เห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือไปสุสานรถเนี่ยมากรอก
อืม
database แล้ว run โปรแกรมออกมาเราจะเห็นว่าเลขอะไรที่มันสามารถทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเราจะเอาผลแปรตรงนั้นมาพูดเราจะไม่ได้แบบว่าอ่ะนั่งยานหรือนั่งคิดขึ้นมาว่าไอ้เลขตัวนี้มันไม่ดีถึงจะเอามาพูดไม่ใช่
ค่ะ
คือพูดง่ายๆคือว่าเป็นพื้นฐานของความเป็นจริง
สถิติ
มันมีสถิติ
พื้นฐานของความเป็นจริง
ทีนี้ถัดมาที่หมอวังบ้างเรื่องของไพ่ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ในส่วนของไพ่เนี่ยพี่ต้องบอกอย่างนี้ก่อน
แจกไพ่ก่อนเดี๋ยวผมเล่น10 บาทค่ะนี่
ได้เลยถ้าใครจะเป็นเจ้าเฮ้ยไม่ใช่ต้องบอกอย่างนี้นะคนส่วนใหญ่คงเชื่อว่าอาจจะเคยผ่านการดูดวง
ค่ะ
ครับ
ด้วยไพ่มาเคยไหม
อืมอืม
เคยค่ะ
เคยใช่ไหมคะและคนส่วนใหญ่เช่นกันเวลาที่เราดูดวงด้วยไพ่เขาจะให้
ค่ะ
อ่า
เราเป็นคนเลือกไพ่แต่พี่วังจะเป็นคนไม่ให้คนหยิบไพ่และเลือกไพ่
อ้าว
จะเป็นคนเลือกให้
ทำไมอะพี่วัง
ทำไมอะคะ
จะเลือกเองเพราะพี่ว่ามีความเชื่อเรื่องของความไม่บังเอิญคือถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณจะสับไพ่เสร็จปุ๊บฉันจะหยิบเองแล้วให้หมอดูมานั่งแปลซื้อไพ่กับคู่มือแล้วเอากลับไปดูเองที่บ้าน
อืม อ่า
อ้าว
เพราะในเมื่อมันก็เป็นการเสี่ยงดวงเหมือนกัน
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องเชื่อความไม่บังเอิญว่าเมื่อคุณสับเสร็จแล้ววางเอาไว้มันถูกเรียงเอาไว้แล้วว่าคุณอยากรู้เรื่องอะไร
อ่า
คือพี่เป็นคนเชื่อแบบนี้อันนี้
ที่
มาเจอกัน
สมมติขณะที่ฟิล์มพูดไปพี่วังแอบหยิบไพ่มาหนึ่งใบซึ่งพี่วังก็ไม่
สมมุติอ่า อ่า อ่า
เออ
ได้ บอกแต่เมื่อกี้พี่ก็นั่งสับไพ่เล่นๆไปแต่ว่าจะลองดูนะว่าไพ่เขาจะบอกไปว่าฟิล์มคิดอะไรอยู่
ครับ
ค่ะ
อุ้ยขนลุกนะ
นะครับถามตรงๆเอาความจริงนะ
ครับ
จากวันนี้สักระยะไม่เกินสัก 2-3 วันนี้คิดจะไปไหว้พระหรือจะไปทำบุญหรือเปล่าคะ
คิดค่ะ
เอาความจริงนะครับเอาความจริงนะครับไม่จริงผมไปเตะเอแคร์นะครับ
จริงเลยค่ะ ค่ะเพราะ เตะก่อนได้ไหมคะ
เอาล็อกได้
แม่ดี
คือต้องบอก
นี่คือไพ่ของฟิล์ม
ไม่
ๆอุ้ยพี่ฟิล์มแรงมากเลยอะ
แล้วจะไปที่ที่อยากจะไปด้วย
คุณจะไปกับใครอ่ะ
อ่า
ใช่จะไปกับแฟน
กับใครฮะ
กับแฟน
โอเค
อ๋อพี่ฟิล์มมีแฟนแล้วเรารักกับแฟนมากด้วยเนาะไปกับคนอื่นไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เห็นไหม
<laughs>
อันนี้
ได้
อะไรไม่รู้แต่ไพ่เอแคร์ผมคิดเอาเองว่านี่คือไพ่เอแคร์
เฮ้ย
กลัว
กลัวปะ
ฉันไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยฉันกลัว
ถามตรงๆณเวลานี้เลยณนาวมีแฟนไหมครับ
ค่ะ อืม มีค่ะ
แล้วมันมีอะไรที่มันยังไม่คลิกกันกับแฟนคนนี้ไหมครับ เอาความจริงครับ
วิแรงมาก
แรงมากเลยอ่ะ
แรงมากแรงแล้วคุณหมอแรงมาก
ก็มีบ้าง
เมื่อเราขยี้บ้านเขาเสร็จเดี๋ยวพอเสร็จงานเราก็กลับแล้วครับ
อ่ะ เราก็ไม่เกี่ยวอะไรแล้ว
ไพ่เขาบอกงี้ฮะเรื่องความรักของน้องมันขึ้นมาเองเลย
อืม อืม
อืม
เรื่องความรักของน้องบางอย่างอย่าเก็บฮะคุยได้ให้คุยอย่าเก็บไว้จนวันหนึ่งมันคือปัญหาครับ
อะไรอ่ะ
แตกหักเหรอ
ยังไม่สลาย ไพ่บอกว่า
เอแคร์ congratulation
แปลว่าอะไร
ไพ่บอกว่าอย่าเก็บเอาไว้เขาว่าเป็นคนเก็บความทุกข์เก่งเขาเก็บได้เขาจะเก็บคือถ้าคิดว่า
โอ้ย
ค่ะ
พูดไปแล้วมันไม่ถนอมน้ำใจเขาจะไม่พูดแต่
ครับ
อืม
อืม
สุดท้ายทำร้ายตัวเอง
มันจะทำให้
อืม
ครับ
ความไม่เข้าใจกันแล้วมันเกิดปัญหาเล็กๆน้อยๆสะสมไปเรื่อยๆจนแตก
ใช่ คุยเลยคุยแล้วมันจะคลิกขึ้นกว่าที่เป็นอยู่
อืม
ไม่ใช่ตังค์มึงไม่ต้องเก็บก็ได้ฮะ
กลัวมากเพราะอะไรปะระหว่างที่กำลังดูพี่ฟิล์มอยู่อะหัวหนูคิดเรื่องนี้อยู่จริงๆหนูคิดอยู่ว่าเธอทักเราเรื่องแฟนปะวะกลัวมากอะไรอย่างเงี้ยหนูกลัวมากแล้วหยิบขึ้นมาได้พอดีเลย
ถามจริง ทำไมเขาถึงกลัวเนาะเรื่องแฟนอ่ะ
มันเป็นเรื่องที่บังเอิญแต่ไม่บังเอิญ
ใช่
เออ
มันเป็นบังเอิญไม่บังเอิญบางคนบอกเล่นกลหรือเปล่าบ้าป่ะถามเรื่องนี้มาออกเรื่องนี้ก็นั่งสับอยู่เห็นมันจะไปออกแต่ถ้ามันไม่ออกก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันไม่ออกเราทายไม่ได้เราไม่มั่วเพราะอะไรเราขี้เกียจคิด
อืม เออ เออ
story ไปตอแหลเขา
ไม่ต้องบอก
เออ
มันมีวิธีแก้อีกทางหนึ่งมือถือถามเลยใช้ไหมทุกวันนี้
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช้ค่ะเนี่ย
เรา
อืม
ใช้
ปฏิเสธไม่ได้เลยเดี๋ยวขอขายของก่อนนะครับคุณจะเสียเวลาไปมากไปนะครับ
เอา เอาวันนี้คุณมีขายของด้วยเหรอครับเนี่ย
ครับเดี๋ยวนี้ขายของแล้วตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องของมือถือนิดนึงทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ทุกวันนี้คนใช้เวลาอยู่กับหน้ามือถือเนี่ยมากกว่าหน้าจอทีวีด้วยซ้
โอ้ ค่ะ ค่ะ
อื
อ่ะจริ
ำ
ม
ง
ดังนั้นภาพที่ปรากฏอยู่ในโทรศัพท์เราจึงมีความสำคัญเช่นกันกับดวงชะตาด้วย
โอ้
ใช้หรือยังคุณใช้หรือยัง Horowall ของเรา
ยังยังไม่ได้ใช้
ใช้แล้วหนูใช้แล้วหนูใช้แล้วนี่งานหนูใช้เลย
อ่า อ่านี่อันนี้จะเป็นแบบว่าพวกงานแบบปังๆจุก
ใช่ถามว่าเฮ้ยเราก็ไปหาโหลดภาพทั่วๆ
อุ้ยสีเหลืองสวย
ๆอืม
ไปได้หรือเปล่าที่เป็นภาพแบบนี้
อืม
ไม่ใช่นะ
ค่ะ
ความสำคัญและความแตกต่างของ wallpaper หรือว่าหน้าจอทั่วๆไปของ
ค่ะ
Horowall คือเรานำดวงของคุณมาจัดวางภาพให้อยู่ใน
อ๋อ
wallpaper เพื่อให้ได้ความหมายตามจุดประสงค์ที่คุณเนี่ยต้องการ
อืม โอ
อืม
เช่น้สมมุติฟิล์มบอกงานปังอยู่แล้วแต่อยากให้มันปังแล้วก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น
อุ้ย
มากกว่านี้ค่ะ
ไปอีกก็ไปขอในเรื่องที่มีความหมายเกี่ยวกับชื่อเสียงเกี่ยวกับงาน
อืม
นั่นหมายความว่าคุณก็ต้องระบุไปเลยว่าอยากได้เรื่องนี้เรื่องนี้และมันไม่ใช่ว่าภาพ wallpaper ความหมายนี้ใช้ได้กับทุกคนนะมันเป็นการออกแบบและดีไซน์เฉพาะ บุคคลด้วยหมอดูทั้งหมด 4 ท่าน
ว้าย
อืม
หมอดูทั้ง 4 ท่านนี้ได้แก่อาจารย์คฑาหมอ
อ่
ค่ะ
ต๊อกแต๊กแมน
า
อืม
การิน และพี่วังเองเนี่ย
อืม
โดยปกติเราเป็นคนที่ให้เคล็ดลับคนอยู่แล้ว เราแชร์เป็น
อืม
free content อยู่แล้ว
ใช่ใช่
ค่ะ
ดังนั้นในเมื่อเราทำแชร์ content กันอยู่แล้วอะทำไมเราไม่รวมกัน
อืม
ค่ะ
พอมารวมกันปุ๊บ สิ่งที่มันจะเข้าถึงคุณได้มากที่สุด และเป็นสิ่งดีๆ ที่จะอยู่ในมือคุณได้แบบ everyday อะคือทุกๆวันคืออะไร มือถือเว้ย
อืม
คนส่วนใหญ่รับงานคุยงานใช้อะไร
มือถือ
มือถือ
ถูกไหมเราดูผลงานเรา YouTube IG เราเปิดดูจากอะไร
มือถือ
มือถือ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย wallpaper ของ Horowall บอกเลยว่ามันดีกว่าที่คุณคิดและมันไม่ใช่รูปอะไรก็ได้ บางทีภาพที่คุณชอบมันอาจจะยังไม่ใช่ แต่ถ้าคุณใช้ภาพที่ชอบแล้วมันใช่คิดดูว่ามันจะปังขนาดไหน เรามีที่นี่ฮะ Horowall ครับ
ปังมาก
ใช่
ความแตกต่างของภาพที่เราดีไซน์ของ Horowall คือ 1 มันจะมีภาพที่มีรูปร่างหรือกราฟิกของนักกษัตริย์
ค่ะ
หรือสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยโดยอาจารย์คฑา
อืม
อ่า
เป็นการเหมือนทำที่บ้านแต่มาย่อ
เป็นภาพ
ใช่ฮะเพราะว่าเมื่อมันเกิดองค์ประกอบภาพ มันก็คือตำแหน่งของฮวงจุ้ย ในส่วนที่ 2 เรื่องของสี
อืม
ค่ะ
หมอต๊อกแตกมา
ที่สุดเลยเรื่องนี้
ใช่เรารู้กันอยู่แล้วนะ
หลาย ๆคนรู้จักอยู่แล้วนะครับสีใครไม่เคยได้กินเลยนะครับเขาไปสีใครมาก็ไม่เคยได้กิน
อืม ต้องแต่ง A4 ค่ะทุกคน อืม ค่ะ <laughs> นั่นสิ
อ๋อเหรอ
คนละอย่างกันครับ
หมอต๊อกแตกการลงสีเลือกสีคู่สีให้มันเกิดความหมายตามที่คุณต้องการอันนี้สำคัญมากส่วนที่
อืม อืม
3 เลี่ยงไม่ได้เลย เพราะขึ้นชื่อว่าโทรศัพท์ยังไงก็มีตัวเลขอยู่แล้ว
ค่ะ เออ
อืม
ดังนั้นตัวเลขของแมนการินที่ดีไซน์มาให้ว่าคุณต้องการเรื่องนี้เหรอ
ครับ
มันควรต้องมีเลขนี้เลขนี้เลขนี้เพื่อมาประกอบกันให้เกิดในความหมายที่คุณต้องการ
ใช่
อืม
ปังเลย
ครับ
ถูก จะได้ไม่ต้องพกกระเป๋าใบ
อืม
โอ้โอ้
ใหญ่ๆ นะครับ ไม่งั้นเราจะเหมือนพาวัดไปในทุกๆที่
<laughs>
นะ แต่ finally ของ Horowall ของเราก็คือภาพของไพ่ทาโร่ภาพในแต่ละภาพมันจะมีความหมายของมัน เราจะเลือกแต่ไพ่ที่มีความหมายหลักๆ ปังๆ ชัดๆ ว่าคุณต้องการเรื่องไหนบ้างเราเอาภาพนั้นลงไปวางองค์ประกอบ
อืม
ให้ออกมาสวยงาม และไม่ได้ดูทั่วๆไปที่โหลดได้ตามเว็บไซต์ พร้อมมอบคำอธิษฐานในเรื่องนั้นๆ ให้คุณด้วย
ใช่
แบบ Exclusive
อืม
แล้วบอกเลยว่าให้เราไปบูชาอะไรที่ไหนยังไงคือบอกหมดเลยอะ
เลย
คือพูดง่ายๆคือว่าครบจบในหนึ่งเดียวเลยไม่ต้อง
คือมีความครบ ใช่
ใช่
คนที่บอกว่ากำลังลังเลอยู่อยากจะเปลี่ยนพอดีหรือว่ายังไม่คิดที่จะเปลี่ยนให้ลองเปลี่ยนมาเป็น
ครับ
Horowall ดู
คนคนนั้นคือแม่ฟิล์มเลยค่ะ
ใช่นี่แหละกำลัง
เนี่ยฟังเองแล้วอยากเปลี่ยนไหมแม่
บอกเลยว่าวันนี้มาเนี่ยต้องได้1เซตกลับ
ครับ
เอ
ไปแน่นอน
อหนูบอกกันได้คำเดียวนะแม่ฟิล์มค่ะว่าแม่ต้องต่อคิวนิดนึงเพราะตอนนี้คนเขาไปถล่มเว็บเป็นจำนวนมากใครที่สนใจนะครับคุณผู้ชมขาสามารถเข้าไปที่ได้ที่เว็บไหนบ้างคะ
ค่ะ
สามารถเข้าไปได้นะครับที่เว็บของ Horowall ครับ
ครับ
นี่
www.horowall.com ครับถ้าง่ายสุดนะครับเข้าไปที่ Line OA ได้เลยนะครับที่ @horowall นะครับสะกด
อืม
@horowall ครับผม
ก็จะมีแอดมินคอยตอบ
ใช
อืม
ใช่
่
ข้อมูลแล้วก็ให้คำปรึกษาด้วยนะคะว่าเราอยากได้เรื่องนี้แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าให้คิดไว้ก่อนว่า
ครับ ครับผม
อืม
ในใจลึกๆเลยเนี่ย
อืม
อยากเรื่องไหน
เรื่องหนึ่งที่ต้องการ
อืม
ต้องการเลยเรื่องแรกในชีวิตที่อยากได้ก่อนเลย
เลยคือ เปลี่ยนวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีในวันหน้านะคะ
ครับผม
เออของขวัญวันเด็กของขวัญวันเด็ก
อ่าสุดยอด <laughs>
เปลี่ยนเสร็จต้องทำงาน
ครับของ
อ่ะพี่แมน
ต่อนะ
ผมจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง
ค่ะ
wallpaper เนี่ยผมศึกษามาแล้วเป็นคนหนึ่งที่ชอบมากๆนะครับทำมา 3 ปีแล้ว
ค่ะ ครับผม
แล้วก็รู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยที่มีการเปลี่ยน
อืม
wallpaper เสริมดวงของผมไปเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่า happy แต่วันนี้เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่า Horowall เนี่ยเขามีครบทุกมิติ ในการเอาเรื่องของความถนัดของนักพยากรณ์แต่ละคนเนี่ยที่เก่งๆเนี่ยมารวมอัดอยู่ใน wall เดียว
อืม
ซึ่งอันเนี้ยไม่ต้องพูดเยอะเลย
ค่ะ
มันเจ๋งแน่นอนนะครับใช้ยังไงเนี่ยก็เปรียบเสมือนเราเนี่ยไม่ต้องพกของขลังแบบเป็นกระเป๋าเหมือนที่ฟิล์มบอกอย่างนั้นนะครับโอ้ไปเยอะ
อืม อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้แค่อันเดียวจบเรื่องเลยนะครับเพราะนี้ลองดูครับไม่ลองไม่รู้แน่นอนครับ
วันนี้นะคะเราสองคนต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะไม่อยากทำใช่ไหมนี่แล้วแม่
ขอบคุณครับขอบคุณเหมือนกันครับ
อืม
เข้าไปเลย www.horowall.com
นี่ไง horowall.com
นี่เข้าไปเลยปึ้งไม่โป๊ะ
อา
เห็นไหม่ล่ะนี่ไงแม่ก็เลือกได้เลยค่ะก็แม่ก็จิ้มเข้าไปเลือก wallpaper ของเขาไปทำได้เลยนี่ไงอาจารย์แต่ละท่านก็จะอยู่ในนี้เลย
อ๋อนี่ไงมีอาจารย์คทามีหมอวังมีพี่แมนการินแล้วก็หมอ
อืม
สั่งจองสั่งเลยเริ่มต้น199เองเห็นไหมล่ะ
โอ้แม่เห็นไหมล่ะนี่แล้วเขาก็จะให้แม่กรอกชื่อรายละเอียดเบอร์โทร
เพศล่ะ
เขามีเลยค่ะเพศชายหญิงชายหญิงใจเป็นชายใจเป็นหญิง
โอ้ใจจ้ะ
<laughs> เลิศไปล่ะเขามีหลายเพศเลิศไปล่ะ
อะไรใจหญิงเหรอ
เออ
ชายสิ
แม่ใจเป็นชายเหรอแม่โดยเหรอ อาชีพแม่จิ้มได้เลยยังไงอาชีพไหน
งานบริการ
<laughs> นี่ไงแล้วก็สุดท้ายเลยไม่ต้องเลือกว่าเรื่องแม่อยากจิ้มเรื่องไหนดู
นี่ไง
สมรรถภาพทางเพศ
ฟิต
ไม่เอาสมรรถภาพทางเพศ
ฟิตเปียะจ้ะดู ฟิตเปียะปึงปังพร้อมอะไรไง
เขาก็มีให้เราเลือกด้วยคุณผู้ชมขาปังมาก
เออ
แม่กดไปแล้วแม่ก็รอหน่อยเพราะว่าแอดมินเขาต้องทำให้แม่ไง
เออ